นะครับท่านอาจารย์ค่ะ
ครับสาธุครับท่านนฤมลวุฒิการผู้เดินมรรคในระดับทุติยฌานในระดับของพระโสดาบันฌานที่สองเชิญครับอาการอังกฤษท่านเป็นยังไงบ้าง
ครับ อืม ไม่ค่อยดีเลยค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ก็ดื้อก็อย่างนี้แหละความอยากมันเยอะเนาะ
ค่ะมีเหตุด้วยค่ะท่านอาจารย์
ก็ต้องมีสิก็ดื้อก็ต้องมีเหตุถ้าไม่ดื้อก็ไม่มีเหตุ ถูกไหม
สาธุ
ครูบาอาจารย์บอกให้ปล่อยก็ปล่อยเลย นะครับไม่ให้ไปยึดท่านก็ไม่ต้องไปยึด ทำไม่เป็นเหรอแค่นี้
อืมเป็นค่ะแต่ว่าฉัน
ก็ แต่เนี่ยใช้ไม่ได้ทำเป็นก็แต่ว่า <laughs> ทำเป็นก็คือต้องจบเลย
แต่ว่ามีเหตุค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
แต่คือเหตุเนี่ยเขาต้องมีอยู่แล้วถ้าเขาไม่มีแล้วเขาจะมีสตอรี่มีเรื่องได้ไง
ใช่ค่ะ
ถูกไหมเขาต้องมีอยู่แล้วก็เพราะมีดิเราถึงต้องข้ามโอคะไป
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมทุกอย่างต้องมีเรื่องหมด ในการเดินมรรคต้องมีเรื่องถ้าท่านเดินมรรคแล้วท่านไม่มีเหตุปัจจัยที่จะมีเรื่องท่านจะข้ามทางกันดารข้ามวิบากตรงนี้ได้ไงล่ะ มีที่ไหนเดินมรรคแล้วสวยหรูโอ้โหเบาสบายโล่งบรรลุตุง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 บรรลุกันหมดเลย มีเหรอ
กราบสาธุค่ะท่านอาจารย์ไม่เคยค่ะ
ท่านต้องมีเหตุ ต้องมีเหตุปัจจัยที่เขาจะต้องสร้างเรื่อง ถ้าท่านไม่มาเดินมรรคถูกต้องตามพระองค์ไม่มี เดินไปเถอะ ท่านอยากบรรลุเขาก็ให้บรรลุ ท่านอยากตัวเบาตัวลอย อยากห่อเหินเดินอากาศไปดูสวรรค์ไปดูนรกเขาก็ ใช่ไหมสร้างสตอรี่สร้างเรื่องให้ท่านได้หมด แต่ถ้าเดินถูกต้องปุ๊บ ใช่ไหมเขาก็ต้องขัดขวางท่านเพราะนั้นเขาต้องหาเรื่องท่านหมดทุกอย่าง นะครับไม่ว่าเรื่องอะไร
ใช่
นะ ถ้าท่านผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายไปได้ท่านก็ต้องโดนใจ อุปติฆสัญญานานัตตสัญญา ทิฏฐิที่ผิดอหังการมมังการเพราะนั้นมานะทิฏฐิอยู่ด้วยกัน อวิชชาอยู่ด้วยกัน เห็นไหมครับ เพราะนั้นปฏิฆสัญญานานัตตสัญญาราคานุสัยมานานุสัย ทิฏฐิที่ผิดอวิชชาทั้งหมด อยู่ด้วยกันหมด เขาจะต้องสร้างเหตุให้ท่านปั่นป่วน ท่านก็ต้องไม่สนใจก็ดับก็บอกแล้วอะไรผุดขึ้นมาดับ อะไรผุดขึ้นมาดับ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 แค่นี้จบแล้ว แล้วท่านจะเป็นอะไร ก็ดับแล้วมันก็ต้องจบไม่จบก็ดับต่อ จบไหมจบไม่จบดับต่อจบไหมไม่จบดับต่อ ดับจนจบมาแหละ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะถูกแก้ไขไปเรื่อยแก้ไขไปเรื่อยแก้ไขไปเรื่อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวท่านเองสังขารท่านเองวจีของท่านเองสภาวะจิตของท่านเองหรือ ญาติสายโลหิตหรือคุณพี่คุณลูก นะ คุณพ่อคุณแม่ญาติสายโลหิตทั้งหมดมวลหมู่มิตรเพื่อนฝูงก็ต้องดับให้หมดดับให้หมดทุกอย่างต้องมีเหตุ ถ้าท่านไม่ดับก็อยู่อย่างนี้แหละ ท่านก็เดินมรรคไม่เจริญ ใช่ไหมพอกำลังดีท่านมีตรงนี้ท่านก็ไปสนใจกับเขาท่านก็ถอยกลับมา พอจะบรรลุท่านไปสนใจท่านก็ถอยกลับมาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ต้องเชื่อครูบาอาจารย์เนี่ยครูบาอาจารย์บอกแบบนี้ก็ทำแบบนี้ยังไม่ได้ทำตามเลย รับคำอย่างดีศีลกำลังด่างพร้อยทะลุเดี๋ยวฌานจะเสื่อมอีกรับแล้วไม่ทำ รับแล้วไม่ปฏิบัติเห็นไหม เดี๋ยวก็เสื่อม เสื่อมก็เริ่มใหม่ ครูบาอาจารย์สอนให้ก็จบถ้าครูบาอาจารย์ไม่สอนก็โอ้ยไม่ไหวแล้วยายคนนี้มากเรื่อง ใช่ไหมครูบาอาจารย์เมตตาสารพัดแล้ว ตามไลฟ์ตามคือใครจะมาสอนให้ท่าน โทรศัพท์โทรคุยกันใช่ไหม อยู่คนละจังหวัดทั้งนั้นไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันก็สามารถเดินมรรคกันได้นะครับด้วยอนุศาสนีปฏิหารของพระองค์นะครับ เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์บอกอะไรก็ทำตามแค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรหรอก ไอ้ที่มีครูบาอาจารย์แก้ให้หมดแล้ว ท่านเดินตามอย่างเดียวท่านเดินตามอย่างเดียวก็บรรลุได้ นะครับเดินตามอย่างเดียวก็บรรลุได้นะครับไม่ใช่ว่าพาท่านลงนรกที่ไหนหรอก พาท่านไปเป็นพระอริยะ ตามพระสูตรพระองค์ นะครับนั่นก็ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง ใช่ไหมไม่ต้องเดินทางไกลไปหา ครูบาอาจารย์ที่อยู่ตามถ้ำตามป่าตามเขาสถานปฏิบัติธรรม แค่โทรศัพท์คุยกันทางไลน์ ใช่ไหมแล้วก็มาปฏิบัติให้ถูกต้อง เทียบเคียงกับพระสูตรพระองค์แล้วก็มรรควิธีก็จะไปตรงกันกับตอนที่ท่านบรรลุ กับสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสไว้ใน ร่วมกันได้ร่วมกันได้ลงกันได้ ใช่ไหมตรวจสอบโดยหลักมหาประเทศสี่ นะครับแค่นี้ก็จบแล้ว จะไปอะไรกันมากเสวยสุขด้วยน้ำกายเอาเสวยสุขนะเป็นยังไงอ่ะก็ไปทำก่อนดิจะได้รู้ ใช่ไหมล่ะ นิวรณ์ห้าสงบไปนิวรณ์ห้าสงบเป็นยังไงอ่ะก็ไปทำดิตรงพระสูตร วิตกวิจารสงบไปดับไปเอาไปทำดิ แม้เกิดแต่วิเวกเกิดเจอสมาธิเป็นยังไงเอาไปทำหรือยังจิตควรงานจิตอ่อน จิตเลื่อมใส ไปทำหรือยังได้หรือยังล่ะก็ได้แล้วก็เทียบตามพระสูตรพระองค์ ใช่ไหม ปิติสงบไปปิติมีอะไรประกอบด้วยอะไร แล้วถ้าปิติไม่สงบเป็นยังไงฌานฤาษีเป็นยังไง จิตตกภวังค์เป็นไง สมาธิข่มจิตเป็นยังไงได้อะไรบ้างก็ศึกษาตามพระองค์
ยึดสุข
สุขเป็นยังไงอีก เมื่อยึดสุขมันจะไปรู้จักทุกข์ไปได้ไง เวทนาสามไม่รู้จักหรอก เมื่อยึดสุข ทำไมล่ะเมื่อยึดสุขวิตกก็เต็มไปหมด วิตกมาวิจารก็ตามมา เพราะนั้นย่อมไม่เกิดปัญญาเป็นพวกปัญญาสาม ทุกอย่างมีปัญหาหมด เพราะปัญญาทรามเสียแล้วเนื่องจากทิฏฐิผิด เห็นไหมครับ ทิฏฐิตั้งไว้ผิด นั่นก็คืออวิชชา เพราะนั้นพระองค์จึงรับสั่งตั้งแต่ ขึ้นมาสู่ระดับพระโสดาบัน พระโสดาบันเนี่ยใช่ไหมเมื่อจะบรรลุได้ ต้องประกอบด้วยองค์ธรรมอะไร สังโยชน์สามมีอะไรบ้างสังโยชน์สาม
มีสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสค่ะท่านอาจารย์
ใช่ไหมล่ะเพราะนั้นองค์ศีลตปามาสก็คืออะไร นั่นแหละคิดว่าศีลโพสศีลโพสมันใช่ที่ไหนเรานั่นมันเป็น ผู้ที่ คิดแบบชาวบ้าน คิดแบบทำทั่วไปศีลโพสอย่าไปยุ่งกับศีล ใช่ไหมด่างพร้อยทะลุ เป็นศีลโพสเป็นศีลของบุคคลเราอื่นจริงๆก็นี่แหละ ภาษาวกนี่ที่สอนกันผิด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 ทั้งหลายแหล่นี่แหละ บำเพ็ญเพียรมาผิดเข้าใจมาผิดจึงมาสอนผิดผิด แล้วก็เดินมรรคผิดผิดเรียกว่าศีลโพส ไหมครับ แล้วมีอะไรอีกวิกิจช้าลังเลสงสัยลังเลสงสัยก็อยู่ในหนึ่งในนิวรณ์ห้าแล้วดับเขาได้ไหมล่ะ ถ้าท่านดับเขาได้ทำให้เขาสงบได้ทำให้เขาหลับได้ ท่านก็ผ่านทำได้ไงเพราะนั้นนิวรณ์ห้าองค์จึงไว้ในองค์ที่หนึ่ง ต้องดับกามสัญญา ดับหรือยังกามสัญญา กามฉันทะที่ท่านมีทั้งหลายแหล่นะคือจะสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะดูเสียงกลิ่นรสผลิภัณฑ์ธรรมอารมณ์ แล้วถึงจะออกมาเวลาปฏิฆาสัญญานานัตตสัญญาซึ่งมีอยู่ในใดสักกายทิฏฐิ นั่นคือความเห็นผิด เห็นผิดอย่างเดียวถึงไปหมดเลยไง นี่แหละ ก็คืออะไร องค์ของสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะกลายเป็นมิจฉาหมด อยู่ในองค์สักกายทิฏฐิ ในความเห็น ใช่ไหมคิดว่าสักกายะเป็นอะไร สักกายทิฏฐิคิดว่าเป็นกายและกายนี้ประกอบด้วยอะไรมหาพุทธรูปสี่ เห็นไหมล่ะ จิตบางมโนบ้างอย่างว่าก็นี่ก็ความเห็นผิดในสภาวะที่ไม่ได้ศึกษาไม่ได้รู้จริงในองค์ของ จิตบ้างมโนบ้างอย่างบ้าง ซึ่งเขาทำงานอยู่เขาครอบครองกายนี้อยู่เขาครอบครองวจีสังขารนี้อยู่เขาครอบครองจิตนี้อยู่ แต่ไม่รู้จักเขาไม่ได้ดำเนินการให้ถูกต้อง สักกายทิฏฐิจึงไปดำเนินการจัดการกับอริยมรรคมีองค์แปด เมื่อท่านไม่ทำให้ความเห็นถูกต้องความเห็นผิดอยู่ ยังไงก็ผิด ผิดจะบรรลุธรรมได้ไงเรา นะครับเพราะนั้นสิ่งที่ไม่เข้าใจก็เปลี่ยนซะให้เข้าใจให้ถูกต้อง นะครับเมื่อถูกต้องแล้วก็เดินหน้ากันต่อไปนะครับทำพระองค์มีแค่นี้ ผิดแก้ไข ครูบาอาจารย์บอกผิดก็คือผิด ไม่ต้องไปหาเหตุเดี๋ยวกรรมอินทรีย์ท่านสูงขึ้นมาท่านรู้เองอินทรีย์ท่านแข็งแรงท่านรู้เอง นะครับ ครูบาอาจารย์บอกไม่ต้องทำก็ไม่ต้องทำให้ปฏิบัติแบบนี้ก็ปฏิบัติแบบนี้ไม่ต้องไปโอเออาไอทีโอเออาคือลังเลสงสัย คือวิจิกิจฉาคือนิวรณ์ห้าคือสักกายทิฏฐิไปแล้ว ไม่ได้ดับผัสสะเพราะโอเออา เห็นไหมสักกายทิฏฐิ ในความเห็นผิดเพราะเห็นผิดมันจะไปดับได้ไง เป็นมิจฉา พอดับก็ลอยหน้าลอยตา ก็สัมมาทิฏฐิเป็นมิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิดหมดแล้ว พอเห็นผิดอริยะมรรคมีองค์แปดก็องค์เดียวอ่ะผิดทั้งองค์เดียวไปหมดเลย อริยมรรคทั้งหมดไม่มีการประชุมพร้อมอิทธิบาทสี่ก็ไม่มีการหนุน สมประธานสี่ก็ไม่มีการหนุนอินทรีย์ห้าพละห้าก็ก๋องแก๋งไปเลย ก็ผิดองค์เดียวก็ไปหมดแล้วองค์ใหญ่ที่สุด เพราะนั้นจะไปเรียกหาองค์โพชฌงค์เจ็ดจะฝันไปที่ จะมาบรรลุธรรมเอาตรงไหน สติปัฏฐานสี่จะเกิดเข้าไปได้ไง เกิดไม่ได้ นะเพราะความเห็นผิดองค์เดียวไปหมด ทำแทบตายความเห็นผิดอย่างเดียวไปหมดแล้ว นะครับก็ต้องหันกลับมา ถูกต้อง นะครับให้ถูกต้องในสักกายทิฏฐิ ก็ทิฏฐิผิด ความเห็นผิดนี่ไง เห็นผิดอยู่กับใครคลองอยู่กับจิตบ้างมโนบ้างอย่างคือคลองกายนี้อยู่ พงษ์จึงใช้คำว่าสักกายทิฏฐิถึงวิ่งขึ้นไปถึงนู่นสังโยชน์10ความเห็นผิดต้อง ผิดอ่ะต้องเป็นความเห็นถูก เพราะนั้นความเห็นถูกก็ต้องคู่กับอะไรสัมมาสังกัปปะ เพราะนั้นถ้าท่านยังดับวิตกวิจารไม่ดับให้ถูกต้องก็เสร็จ เพราะสัมมาสังกัปปะมีหน้าที่ดำริจากกาม คือการดับผัสสะทั้งหมด นะครับถ้าท่านไม่ดับเสร็จก็ไม่มารวมเป็นสัมมาทิฏฐิ ต่อให้ท่านดับถูกแต่สักกายทิฏฐิผิดก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาต้องรวมสององค์สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะรวมกันเมื่อไหร่เป็นองค์ปัญญา องค์ปัญญาก็ปฏิบัติได้แล้วก็ สมาธิดีศีลดี ก็นี่ไงเดินด้วยองค์ปัญญา เพราะนั้นศีลสมาธิปัญญาจึงเป็นแก่นของธรรม เราเข้าใจไหมแบบ ท่านนฤมล
เข้าใจค่ะค่ะ
เพราะนั้นไปแก้ไขในสิ่งที่ท่านไปติดตึกในสิ่งที่ท่านเกิดไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโต
สาธุ
คนหนึ่งเขายิ่งอันนี้อีกของท่านมีกระต้อยเองไม่อะไรนักหนาปะโถเอ้ย นิดเดียวไม่ได้ยากเย็นอะไรหรอก อินทรีย์ดีอยู่ไปทำให้อินทรีย์ก๋องแก่งไปได้ ใช่ไหมมรรควิธีดีความเพียรดีความตั้งใจดีทุกอย่างมาถูกทางแล้ว ความเห็นผิดอย่างเดียวไปหมดเลย กิเลสเอาไปกินหมดเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์สั่งและบอกก็ทำตามก็จบแล้วสั่งว่าอะไรให้ดับก็ดับไปชี้ ไม่ต้องติดตึกติดตามตองใจดับให้หมดก็ดับไปซีอะไรผุดขึ้นมาก็ดับไปซี ดูที่ว่าดับอย่างเดียวมันจะเกิดอะไรบ้าง ไปดับแล้วไปโอเออาอืออะสงสัยใช่หรือเปล่าลังเลสงสัยอยู่ยากอยู่นั่นน่ะ เป็นอย่างนี้หรือเปล่าล่ะ
ลังเลสงสัยค่ะ แล้วก็อยากมีค่ะท่านอาจารย์กับสาธุค่ะ
ก็นั่นแหละก็ท่านก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยแล้วจะทำไงก็ต้องแก้ที่ตัวท่านไม่ได้แก้ที่ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์แก้ให้ท่านแล้ว ถูกไหมครับ เมื่อครูบาอาจารย์แก้แล้วท่านก็ต้องแก้ ไม่งั้นท่านจะบรรลุธรรมได้ไง ทุกท่านก็อยากนะเรามาปฏิบัติเราก็อยาก แต่ต้องมีขอบเขต ถ้าท่านอยากอย่างนี้ท่านจะขึ้นไปเป็นพระอริยะระดับสูงขึ้นสูงขึ้นไม่ได้ ดังนั้นท่านต้องหยุดความอยากตรงนี้ ลังเลสงสัยต้องหยุดก็เขาก็ลังเลกันทั้งนั้นแหละเขาก็อยากกันทั้งนั้น ใช่ไหมก็บรรลุกันทั้งนั้นแหละ ก็เพราะอะไรเพราะทำตามครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์บอกอะไรก็ทำตามก็แค่นั้นเอง ถ้าท่านไม่ทำตามท่านจะทำตามท่านท่านก็อยู่ของท่านไปอย่างนี้ไม่ต้องมาปฏิบัติ ก็ไม่มีใครสอนท่านได้ เข้าใจเปล่า เพราะฉะนั้นท่านต้องทำตามครูบาอาจารย์
ค่ะสาธุค่ะ
ไม่งั้นท่านก็เนิ่นช้าอยู่อย่างเงี้ย เป็นนักเรียนโขงนั่งหลังห้องอยู่ได้ ใช่ไหมล่ะต้องขึ้นมาอยู่แถวหน้าอินทรีย์อย่างท่านอ่ะ ไม่ใช่ไปจมปักอยู่กับไอ้สิ่งไร้สาระ ใช่ไหม ไม่ได้เรื่อง ปรับใหม่แก้ใหม่เข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะน้อมน้อมกราบสาธุท่านอาจารย์ค่ะ
เข้าใจระดับภาษายัง
ดับรัวๆเลยค่ะ
แบบรัวๆเลยรู้สึกยังไงอ่ะได้ฟังธรรมไปแล้ว
โล่งขึ้นค่ะ แต่ก็ยังไม่หมดค่ะ ก็ตับดับต่อ
ก็ยังลังเลอยู่เนาะ
ไม่มีค่ะมีแต่
ไม่มีแล้วจริงก็บอก
มี ไม่ใช่ไม่จริงค่ะ มีก็คือแฟนข้าพเจ้าเปิดธรรมของท่านอื่นเนี่ยค่ะ แล้วข้าพเจ้าเข้าฌานไม่ได้ท่านอาจารย์
อ๋อสาธุก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของท่าน
สองวันแล้วค่ะอาจารย์ฤาษีได้
ก็ไม่เป็นไรก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของท่าน เข้าใจยัง เปิดเขาเปิดไปดิ
เข้าใจค่ะ
ฉันก็นั่งท่านไปไม่ต้องสนใจ
ข้าพเจ้าก็ดับแล้วแต่ทำไมเข้าฌานปฐมฌานไม่ได้เลยท่านอาจารย์
ไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้ก็เข้าใหม่เขาจะเปิดครั้งวันไง ท่านก็เปลี่ยนเวลานั่งดิไม่ต้องไปเจอกัน แค่นี้แก้ไขไม่ได้หรอ
ล้างแผลทุกเย็นก็เปิดทุกเย็นตอนนี้ข้าพเจ้าบอกเขา
ก็เปิดไปที่ท่านล้างกี่ชั่วโมงท่านล้าง24 ชั่วโมงไง
ไม่ค่ะ
เจอกันแป๊บเดียวล้างกันแป๊บเดียว
เจอประมาณ
เดี๋ยว
3-4 ชั่วโมงค่ะ
ก็ไม่เป็นไรเราก็ทำเท่าที่เราทำได้ตรงนั้นเราก็เดินมรรคดับภาษาองค์ธรรมเดียวก่อน ถ้าไม่ได้สี่องค์ธรรม ใช่ไหมล่ะเราไปแก้ไขเขาไม่ได้
ใช่ค่ะ
ต้องแก้ไขตัวท่าน ถูกไหมท่านแก้ไขตัวท่านก็จบแล้ว ใช่ไหมล่ะไปยึดอะไรกับเขาล่ะ เขายังไม่ได้เข้ามาเดินมรรคเขาก็ต้องเป็นงั้นแหละ แต่ก็ต้องดีใจเพราะว่าอะไรเพราะเขาก็ศรัทธาในการปฏิบัติในการเดินมรรคแต่เขายังไม่รู้ก็ไม่เป็นไร มันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราเรื่องของเราคือเราทำของเราให้ได้ ส่วนเขาไม่ทำมันทีหลังไว้ทีหลังมันทำให้ตัวท่านบรรลุขึ้นมาก่อน
สาธุค่ะ
ใช่ไหมเพราะนั้นถ้าท่านไม่ให้ถ้าว่าท่านบรรลุแล้วท่านจะมีแบบให้เขาได้ไหมอ่ะ
ไม่ค่ะ
ก็ท่านไม่สร้างแบบที่ดีให้เขาอ่ะ ท่านยังวุบวับวุบวับวุ่นวายเขาจะเชื่อท่านเหรอ
ไม่ค่ะ
ก็ท่านก็ยังตอบได้อ่ะแล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมไม่ทำให้มันได้ ใช่ไหมถ้าท่านบรรลุตูมขึ้นมาเป็นพระอริยะเป็นลำดับลำดับเขาเห็นท่านสงบเสงี่ยมใช่ไหมมีสัมปชัญญะ เดี๋ยวเขาก็หันกลับมา
ทุกค่ะ
แต่นี่ท่านเอาไฟไปใส่เขาเองน้ำมันไปราดเขาเอง ไฟก็ไหม้บนหัวท่านด้วยไปราดเขาเขาก็ไหม้หัวท่านด้วย
โอ้ใช่ค่ะทั้งไปทั้งสองคนเลย
ก็นั่นนะสิแล้วมันจะไปยังไงเขาก็ดูถูกครูบาอาจารย์ไปด้วย
ใช่ค่ะ
สอนลูกศิษย์ยังไง
ใช่ค่ะ ข้าพเจ้าไม่ยอมเพราะว่าไม่อยากให้มีใครปรามาสท่านอาจารย์ค่ะ
ท่านจะอยากไม่อยากมันอยู่ที่ตัวท่านถ้าท่านดับทั้งหมดเลยมันก็ไม่อยากหยุดอยากเองเลย แต่ถ้าท่านไม่ดับเขาก็ลงมาที่ครูบาอาจารย์หมดสอนยังไงทำยังไง สอนผิดเปล่า ใช่ไหม มันก็ไม่ถูกต้องเราก็ไม่เอา ก็ไม่เอานะเรารู้แล้วว่าสิ่งเนี้ย มันผิด มันไม่ถูก เราก็อย่าไปทำตาม ใช่ไหมล่ะเราก็อย่าไปทำตามเราก็ทำตัวท่านให้ถูกต้องก่อนเมื่อท่านถูกต้องแล้ว ท่านก็บรรลุของท่านได้ เมื่อท่านบรรลุแล้วก็ต้องใช้เวลาในการเดินทาง เป็นปี ขึ้นไปได้หลักสูงขึ้นไปขึ้นไป ไม่ใช่มาบรรลุกันแค่วันสองวัน ใช่ไหมหรือมาชี้ท่านนั้นบรรลุชี้ท่านไม่ได้ไม่ได้ ต้องเป็นไปตามอริยสัจ มรรควิธีก็ต้องสะอาดสว่างปลอดโปร่ง นะครับตามพระสูตรพงศ์ ใช่ไหมพระองค์เป็นผู้รับรองไม่ใช่เรามารับรองกันเองไม่ได้พระสูตรพงศ์มีอยู่ มรรควิธีเป็นเพียงทางเดิน เพื่อให้เข้าไปสู่ การปฏิบัติแล้วถูกต้องตามพระอริยะที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ เข้าใจไหมอย่างนี้
ครับสาธุค่ะพอเข้าใจค่ะท่านอาจารย์
เพราะนั้นแก้ไขตัวท่านไม่ใช่แก้ไขเขา เขาจะเปิดก็เรื่องของเขา ท่านจะอยู่กับเขา24 ชั่วโมงเลยไง
ไม่ค่ะไม่อยู่ค่ะ
ก็รู้อยู่แล้วนี่ว่ามันยังไงก็ไม่24 ชั่วโมงก็ไปกลัวอะไรหรอก ก็ตอนนี้เขาต้องมาฝังท่านก็ท่านจะต้องบรรลุ
ใช่ค่ะ
เราก็รู้อยู่แล้วก็ไม่สนใจ เขาก็ดับไปทำเท่าที่ทำได้เขาไม่อยู่เราก็ทำเต็มที่ เขาอยู่ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นก็แค่นั้นเองไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียง ถามก็ตอบไม่ถามก็เดินมรรคต่อไป ถึงเวลาหน้าที่เราต้องทำกิจการงานแล้วเราก็ทำไป ใช่ไหมล่ะ ไม่เห็นยากเลยต่างฝ่ายต่างทำเขาก็ทำของเขาเราก็ทำของเราเขาถามเราก็ตอบไม่ใช่เขาถามแล้วทำไม่ตอบขมุกก็มีขมุก ก็ไม่ได้เขาก็ว่า ถูกไหมถามเราก็ตอบแล้วเราก็เดินมรรคจากภาษาต่อถามเราก็ตอบเราก็เดินมรรคจากภาษาต่อ ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ต้องรอให้จบก่อนเดี๋ยวถึงจะตอบเขาก็รำคาญนะ เราก็ต้องหยุดก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เดินมรรคต่อ
สาธุ
ที่เดินไปแล้วก็ไม่เป็นไรสมมติเดินมา3องค์ธรรมแล้วโอ้เหลืออีกองค์ธรรมเดียวไม่ต้องไปเดินตอบให้จบเรียบร้อยแล้วก็ขออนุญาต เดินมรรคต่อนะเจ้าคะคุณพี่ขาใจเย็นๆนะคะ หอมแก้มทีหนึ่ง จับมือหน่อยหอมแก้มทีก็หายแล้วชายมีอะไรนักหนา อ่อนอ้อนหน่อยก็จบแล้ว แล้วท่านก็เดินมรรคท่านต่อไป มันมีอะไรก็ตอบตอบตอบท่านต้องการแล้วก็หยิบให้ท่าน ใช่ไหมล่ะเรื่องก็ไม่มีแล้ว ไม่อยากเปิดก็เปิดไปก็เปิดอยู่ข้างบนแล้วมาอยู่ข้างล่าง ถูกไหมล่ะ อยู่ในสวนก็ได้หรือเราจะนั่งสมาธินั่งไม่ได้เราก็ไม่ต้องนั่ง เราก็มาเดินจงกรมข้างนอกก็ได้ เห็นไหมล่ะเราก็บอกอ้าวทำไมไม่มานั่งสมาธิโอ้เพลินไม่สะดวกเพราะว่ามันมีเสียงมันเป็นปฏิปักษ์กับปฐมฌานเข้าปฐมฌานไม่ได้ก็พูดตรงๆก็ได้
ค่ะสาธุ
ก็แค่นั้นเอง ถ้าพูดไปแล้วเราก็พูดด้วยความไพเราะเพราะพริ้งด้วยเหตุด้วยผลเป็นพระสูตรพระองค์ เราก็อย่างนั้นเลยเหรอโอ้งั้นเดี๋ยวพี่ก็ดับให้ก็ได้ไม่เป็นไรก็ไม่บอกพี่ล่ะ แต่ถ้าเขาเฉยๆก็ไม่สนใจเราก็บอกงั้นหนูขออนุญาตไป
ใช่พูดบ่อย
ทำปฏิบัติข้างนอกก่อนนะเดี๋ยวพอหนูเสร็จเรียบร้อยชั่วโมงครึ่งอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวหนูก็เข้ามา ก็แค่นั้น ไม่รู้จักแก้ปัญหาไง
บอกแล้วค่ะ <laughs> เพิ่งบอกค่ะวันนี้อะค่ะสาธุค่ะ
ก็แก้ไขปัญหาปัญหามีให้แก้เพราะอะไรเพราะกิเลสเขาเข้ามานะเข้ามา
ค่ะ
เขาก็ต้องทำให้ท่านปั่นป่วนนะครับ ท่านไปตีตึกตีตึกแล้วท่านไม่เด็ดขาดก็เสร็จเขาก็ถล่มท่านแหลกลาน เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วค่ะแต่จะน้อมกราบสาธุ
เข้าใจแล้วก็ไปปฏิบัติต่อมีคำถามไหม
ไม่มีค่ะท่านอาจารย์
ไม่มีก็ไปทำให้เรียบร้อยนะอย่าไปเกรงกลัวอำนาจเขา นะอำนาจกิเลสมาร สู้พระองค์ไม่ได้หรอกไม่ต้องกลัวหรอก เอาแล้วนะอนุโมทนาสาธุ ท่านนฤมลพุทธิการนะผู้เดินมรรคในระดับ ฌานที่สองในทุติยฌาน ในระบบของพระโสดาบันสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมกับ อนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์ค่ะน้อมรับกับขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่เมตตาข้าพเจ้าน้อมน้อมกับสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมกับสวัสดีค่ะ